เรื่องจริงผ่านจอ
ภัยเงียบต่อไปนี้ที่คุณควรจะต้องระวังตัว เพราะมันกำลังทำลายชีวิตใครหลายๆคน บางครั้งมันก็ส่งสัญญาณเตือนนะครับ แต่ว่าเราก็เลือกที่จะปล่อยปละละเลย อย่างเช่นเหตุการณ์ต่อไปนี้นะครับ หญิงสาวรายหนึ่งปวดท้องอย่างรุนแรงโดยไม่ทราบสาเหตุ จนเธอทนไม่ไหวจึงรีบไปพบแพทย์ในทันทีนะครับ และเธอก็ต้องตกใจเมื่อรู้ถึงต้นตอที่กำลังทำลายชีวิตเธอ ไปติดตามชมเรื่องนี้พร้อมๆกันครับ
ชีวิตคนเราไม่อาจรู้หรือคาดเดาได้ว่าพรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้นบ้าง และความเคยชินในบางครั้ง กลับทำให้เรามองข้ามบางสิ่งบางอย่างไป จนเกิดภัยร้ายบางอย่างที่กำลังทำร้ายคุณอย่างไม่รู้ตัว อย่างเช่นเธอผู้นี้ ชีวิตของเธอกำลังถูกภัยร้ายบางอย่างเล่นงาน และกว่าเธอจะรู้ตัว ก็เกือบจะสายไปเสียแล้ว
ก็เริ่มแรกนะคะพี่จะปวดท้องด้านซ้ายอะค่ะปวดทางท้องน้อยอะค่ะ ก็แล้วปวดทุกครั้งเนี่ยมันก็รู้สึกอยากจะถ่าย แล้วก็เป็นบ่อยค่อนข้างบ่อย ดีก็นึกว่าไม่เป็นอะไรเพราะว่าเราก็จะปวดท้องถ่ายบ่อยอยู่แล้วแต่ทีนี้เนี่ยมันก็จะปวดแบบถี่ขึ้นถี่ขึ้น
จู่ๆเธอก็เริ่มมีอาการปวดท้องติดต่อกันหลายวัน แต่เธอคิดว่าคงเป็นแค่อาการทั่วๆไป จึงเลือกทานยาระงับอาการปวดด้วยตัวเอง ผ่านมาหลายสัปดาห์ เธอยังคงมีอาการปวดท้องและรับประทานยาอย่างต่อเนื่อง ก็ไม่มีทีท่าว่าอาการเหล่านี้จะหายไป แต่กลับทำให้เธอปวดท้องรุนแรงมากขึ้น และแล้วก็มีสิ่งบางอย่างผิดปกติเกิดขึ้นกับเธอ
หลังๆเนี่ยพี่เป็นมาประมาณ3อาทิตย์พออาทิตย์สุดท้ายเนี่ยมันจะปวดแทบทุกครึ่งชั่วโมงเลยแล้วก็มีมูกเลือดปนออกมาด้วยเราก็ไม่ไหวแล้ว ปวดจนแบบเราทนไม่ไหวแล้วอะค่ะก็เลยไปหาหมอ
หลังจากเธอพบอาการผิดปกติที่มากขึ้น จึงตัดสินใจรีบเข้าพบแพทย์ทันที และเธอก็ต้องตกใจเมื่อรู้ถึงต้นตอที่ทำให้เธอปวดท้องอย่างรุนแรงในครั้งนี้
คุณหมอก็ถามอาการแล้วก็ กดจับจับดูอะค่ะแกก็บอกว่าอาการไม่ค่อยดีก็เลยแนะนำให้ส่องกล้อง ทีนี้พอส่องกล้องดูแกก็เจอว่าเราเป็นเนื้องอกในลำไส้ใหญ่ใช่ไหมคะแกก็ลองตัดชิ้นเนื้อไปตรวจดู พอตรวจออกมาเนี่ยปรากฏว่าเราเป็นมะเร็ง
อาการปวดท้องของเธอในครั้งนี้กลับกลายเป็นสัญญาณเตือนจากโรคมะเร็งลำไส้ และโรคนี้เกิดขึ้นกับเธอได้อย่างไร
สาเหตุมะเร็งลำไส้จริงๆก็มีหลากหลายนะฮะแต่สาเหตุหลักๆจริงๆเนี่ยเกิดจากการที่มีติ่งเนื้ออยู่ภายในลำไส้คือติ่งเนื้อในลำไส้เนี่ยมันโผล่ขึ้นมาได้เองตามเมื่อเราอายุมากขึ้นนะครับ แล้วเมื่อเวลาผ่านไปติ่งเนื้อเนี่ยมันจะโตขึ้นเรื่อยๆภายในร่างกายเราและสุดท้ายกลายเป็นเนื้อร้ายหรือมะเร็งลำไส้นะครับสาเหตุอื่นๆที่เราเชื่อว่าอาจจะมีผลก็เช่น อาหารทาง เหมือนกับทางตะวันตกซึ่งเป็นอาหารพวกไขมันสูงเหตุผลเพราะว่าเดิมเนี่ยเราเจอพวกทางคนทางตะวันตกเนี่ยมีเนื้อร้ายหรือมะเร็งลำไส้เยอะแล้วเราก็มาสังเกตดูก็จะพบว่าส่วนใหญ่พวกเขาจะทานอาหารพวกไขมันสูงของทอดอาหารพวกฟาสต์ฟู้ดนี่ก็เป็นความเสี่ยงอันหนึ่งนะครับและมีประวัติทางครอบครัว ประวัติในครอบครัวเป็นเนื้อร้ายหรือมะเร็งลำไส้ใหญ่อันนี้ก็เป็นความเสี่ยงอันหนึ่งแต่ก็ต้องระวังว่า ไม่ใช่ทุกคนที่เป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่จะมีประวัติครอบครัวเราพบว่าประวัติครอบครัวเองจริงๆเนี่ยในผู้ป่วยมะเร็งลำไส้100 คนเนี่ยมีประมาณสัก 20-30% เองนั่นหมายความว่ามันก็จะมีคนที่อยู่ดีๆเป็นเนื้อร้ายหรือมะเร็งลำไส้โผล่มาได้เลยโดยที่ไม่มีประวัติครอบครัวเป็นมาก่อนนะครับ
เมื่อมองย้อนไปเราก็พบว่าพฤติกรรมการกินอาหารที่เธอชื่นชอบและทานเป็นประจำนั้นเต็มไปด้วยไขมันซึ่งอาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เกิดโรคมะเร็งลำไส้
ถ้าในรายที่โชคดีตรวจในระยะขั้นต้นมากๆระยะขั้นหนึ่งหรือระยะที่เนื้อร้ายหรือมะเร็งมันยังมีก้านออกมาจากลำไส้ บางครั้งใช้แค่ การส่องกล้องผ่านทางกล้องลำไส้ใหญ่สามารถตัดเนื้อร้ายแล้วจบได้เลยโดยไม่ต้องทำการรักษาอื่นต่อนะครับแต่ถ้าเป็นขั้นที่มากกว่านั้นการรักษาจะประกอบไปด้วยขั้นแรกก็คือการผ่าตัด เราจะตัดลำไส้ส่วนที่เป็นเนื้อร้ายออกแล้วก็ตัดเผื่อนิดนึงเสร็จแล้วก็เอาลำไส้ส่วนที่เหลือมาต่อกันอันนี้จะเป็นขั้นแรกนะครับขั้นที่2ก็จะมีการรักษาเพื่อเก็บ อาจจะมีเศษหรือร่องรอยหลงเหลืออยู่อันนั้นก็จะเป็นการให้เคมีบำบัดและฉายแสงนะครับ
นับว่าโชคดีที่เธอได้รับการรักษาได้อย่างทันท่วงที ด้วยเครื่องมือแพทย์ที่ทันสมัยจึงทำให้เชื้อร้ายไม่ลุกลามไปยังส่วนต่างๆของร่างกาย จึงทำให้เธอมีกำลังใจที่จะต่อสู้ผ่านพ้นวิกฤตโรคร้ายนี้ และสิ่งหนึ่งที่ทำให้เธอต่อสู้กับโรคร้ายผ่านพ้นวิกฤตไปได้ก็คือกำลังใจจากครอบครัวของเธอที่คอยเติมพลังให้เธอสู้กับโรคร้ายนี้จนได้ชีวิตใหม่กลับมาอีกครั้ง
พี่ก็เฉยๆกับมัน รับมัน นะคะแล้วก็สู้กับมันไป ทำจิตใจให้ ร่าเริง ก็คิดว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของเรา แล้วก็ รักษาไป เท่านั้นเอง เหมือนคนรอบข้างอะค่ะให้กำลังใจเราเยอะ พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆอะไรเงี้ยเขาให้กำลังใจเราเพราะฉะนั้นเราก็สู้กับมัน
ถ้าหากร่างกายของคุณส่งสัญญาณผิดปกติ หรือมีอาการเจ็บป่วย ควรจะต้องรีบไปพบแพทย์ในทันทีนะครับ ก่อนที่มันจะลุกลามไปจนถึงขั้นร้ายแรงครับ
เรื่องจริงผ่านจอ